ไปต่อความคืบหน้าอยู่ที่อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนะครับอันเนื่องมาจากว่ามีอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยใช้ปืนเนี่ยยิงญาติเสียชีวิตไปกล่าวหาว่าญาติเนี่ยใช้ซิมมือถือไปกู้เงินแต่ว่าไปทวงถามแล้วเนี่ยปฏิเสธนะครับและพอยิงเสร็จปั๊บหลบหนีไปล่าสุดมามอบตัวแล้วและก็บอกว่าเขาไม่ได้ยิงเอามาดูนะครับจากกรณีที่ช่วงเย็นวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานายโรจน์อายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตในบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่บ้านหนองมนหมู่ที่ยี่สิบเอ็ดตำบลไผ่เขียวอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีส่วนผู้ก่อเหตุนะครับก็คือนายกฤษณะอายุสามสิบหกปีเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับคนตายหลังก่อเหตุเนี่ยตอนแรกได้หลบหนีไปซึ่งสาเหตุเนี่ยก็คือญาติเนี่ยให้ให้ข้อมูลบอกว่าเป็นเรื่องที่ผู้ตายเนี่ยไปยืมซิมโทรศัพท์ของนายกฤษณะผู้ก่อเหตุเอาไปใช้หลังจากนั้นนายกฤษณะก็ได้มาต่อว่าต่อขานนายโรจน์ผู้ตายว่าเอาซิมไปกู้เงินมานะครับไปทวงถามแต่ว่าผู้ตายนี่ปฏิเสธและก็เกิดการทะเลาะกันสุดท้ายก็คือว่าอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ใช้ปืนยิงญาตินี่ตายว่าอย่างนั้น ล่าสุดความคืบหน้าเรื่องนี้เมื่อวานนี้นายอัมภัยพ่อของผู้ต้องหาได้นำตัวนายกฤษณะผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้ามอบตัวกับตำรวจโรงพักสว่างอารมณ์นะครับและก็เอาตัวนายไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายก็พบว่าปัสสาวะนี่เป็นสีม่วง หลังจากนั้นนะครับผู้สื่อข่าวก็ได้ไปสอบถามนายกฤษณะผู้ก่อเหตุซึ่งเจ้าตัวก็เปิดเผยบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเขากับผู้ตายมีปัญหาทะเลาะเรื่องซิมมือถือกันจริงเนื่องจากว่าผู้ตายเนี่ยได้ยืมมือถือแม่ของเขาไปใช้โดยในมือถือนั้นนะมีซิมของเขาอยู่ในเครื่องด้วยนะครับเขาก็เลยไปขอซิมคืนเพื่อจะนำมาเปิดใช้เล่นอินเทอร์เน็ตนะฮะมาปั่นบาคาร่าว่าอย่างนั้นกระทั่งได้ซิมกลับมามาจากนายโรจน์ผู้ตายเนี่ยพบว่าการใช้ซิมเนี่ยมันใช้ไม่ได้เหมือนก่อนนะครับหลังจากนั้นผู้ตายก็ยังมาโวยวายเรื่องซิมนะครับก็เลยเกิดความโมโหฮะมีปากเสียงกันทะเลาะกันสักพักพ่อก็มาห้ามหลังจากนั้นตัวเขาก็บอกว่าออกไปหาเพื่อนกลับมาถึงบ้านช่วงอีกทีสี่ทุ่มวันที่สิบห้าก็พบว่านายโรจน์ถูกยิงเสียชีวิตแล้วซึ่งเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ยิงก็เลยเนี่ยไปมอบตัวกับตำรวจและก็บอกกับตำรวจเพื่อความบริสุทธิ์ใจ เรื่องของตำรวจว่ายังไงนะครับความคืบหน้าของคดีเนี่ยทางพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหานะครับกับผู้ก่อเหตุว่าเป็นเรื่องของฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนานะครับกับนายกฤษณะนะครับผู้ก่อเหตุหลังจากนี้นะครับบอกว่าเอาก็นายกฤษณะก็ไปยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวที่ศาลนี่นะครับ ทีนี้นะครับนักข่าวก็ได้ภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิดวันเกิดเหตุในช่วงเวลาประมาณสักบ่ายสามเศษๆนะครับผู้ตายเนี่ยนะครับได้เดินไปที่หน้าบ้านของนายกฤษณะผู้ก่อเหตุและก็มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันนี่ผู้ก่อเหตุนะครับเนี่ยทะเลาะกันมีปากเสียงกันเรื่องโทรศัพท์มือถือในเสียงเนี่ยฟังไม่ชัดว่าพูดเรื่องอะไรกันบ้างแต่ก็เห็นชัดเจนว่ามีการด่าทอกันด้วยถ้อยคำที่หยาบคายจากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับได้ยินเสียงนายกฤษณะผู้ก่อเหตุตะโกนด่าผู้ตายอยู่หน้าบ้านแต่ฟังก็ไม่ได้สับเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดจากนั้นพ่อกับแม่ของผู้ก่อเหตุก็เดินออกมาดูเหตุการณ์ที่หน้าบ้านตกใจและก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวดูจังหวะนี้หน่อยนะครับภาพวงจรปิดได้จับภาพได้ มีเสียงปืนดังขึ้นในตอนท้ายนะครับเนี่ยฮะคู่กรณีได้เป็นญาติกันนะต่อมาทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปพบกับนางประคองอายุหกสิบหกปีเป็นแม่ของผู้ตายแม่เนี่ยเปิดเผยว่าเมื่อประมาณสี่วันก่อนเนี่ยลูกชายผู้ตายเนี่ยเพิ่งโทรศัพท์มาหาและก็บอกกับแม่ว่าพี่สาวได้ส่งขนมเค้กทุเรียนมาให้กินอร่อยมากหนูกินหมดเลยว่าอย่างนั้น
ว่าต้องออก ไอ้นี่มันยิงน้องตายแล้วหนูบอกแล้ว ไม่เชื่อหนูบอกอย่าให้มันออกมาอย่าออกมา
ซึ่งน้ำเสียงได้ฟังตอนนั้นลูกชายดูว่าร่าเริงสดใสมาก
ถ้าลูกหนูไม่ตาย เลย
เมื่อทราบข่าวก็ทำอะไรไม่ถูกเลยไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับลูกครับเขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะเธอก็ทราบดีว่านายกฤษณะผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวชมีพฤติกรรมเนี่ยชอบเสพยาเสพติดแต่ก็ไม่คิดว่าจะมาทำร้ายกับลูกชายของเธอเช่นนี้ส่วนเรื่องเงินเยียวยาตอนนี้ยังไม่ขอคิดนะครับเพราะว่าต่อให้เงินเป็นล้านนะครับก็ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตของลูกได้กลับคืนมาเอาฟังเสียงแม่ของผู้ตายหน่อยนะครับ
จากนี้จะคุยกับครอบครัวของน้องผู้ก่อเหตุเขายังไงดีครับเรื่องเงินเยียวยาอะไรพวกนี้
ก็ไม่รู้นะไม่คิดไม่ออกเหมือนกันยังไม่คุย นี่แต่คิดอยู่ว่าได้เงินเป็นล้านลูกไม่คืนมาก็ไม่อยากได้แต่ถ้าเงินบาทเดียวลูกฟื้นคืนกลับมาก็เอา คิดแบบนั้น
ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจจะตรวจสอบกันไปว่านะครับผู้ก่อเหตุที่บอกว่าอ้างว่าไม่ได้ยิงนะครับจะมีข้อเท็จจริงอย่างไร
ครับ